สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ก็ได้มีเครื่องซักผ้ามาอีกเครื่องนะครับ มันเป็นของฮิตาชินะ เจ้าของเขาบอกว่าถังปั่นแห้งมันไม่หมุนครับ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันครับว่า มันเป็นอะไรครับ ผมได้เปิดฝาหลังแล้วก็เราเช็คตรวจสอบรูมอเตอร์แล้วครับ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ทำคลิปแล้วครับ ก็มันเห็นว่ามันไม่ได้ยากก็จะมาแนะนำเพื่อนๆว่า ให้ถ้าสามารถแก้ไขเองได้ก็แก้ไขได้ครับ คืออาการเสียมันเป็นแบบนี้ครับ คือมอเตอร์มันล็อกครับเนี่ย มอเตอร์ตรงไหนนี่นะมันล็อกมันแน่นเลยมันหมุนไม่ได้เลยครับเนี่ยมอเตอร์นะ ผมได้ ตรวจสอบเช็คมอเตอร์แล้วเราก็ลองจับมอเตอร์ ตอนแรกก็เอามือจับเบาๆแล้วครับดูมันหมุนไม่ได้ คราวนี้ก็ลอง ไอ้มือ ช่วยหมุน พอเอามือหมุนแล้วก็พอหมุนได้แล้วก็ไปช่วยจับไอ้ถังปั่นข้างบนน่ะหมุน มันก็เบาแล้วตอนนี้มันก็หมุนได้คล่องแล้วครับนี่คือสาเหตุครับ เพื่อนๆก็สามารถซ่อมเองได้ครับ โดยที่ไม่ต้องไปเข้าหาช่างนะ ก็สามารถทำได้ นี่คืออาการหนึ่งครับที่เสีย อาการง่ายๆ แก้ง่ายๆครับ อาการเสีย ของมันก็ มันเป็นแบบนี้แหละครับ แล้วมอเตอร์ของฮิตาชินี่ 2,000 นะครับ ไม่ใช่ถูกๆนะ 2,000 ของฮิตาชินี่มอเตอร์แพงครับ 2,000 กว่าบาท ถ้ามอเตอร์ ปั่นแห้งนี่ประมาณ 2,000 ถ้าถังซักนี่ 2,000 กว่าครับ ทางร้านก็แจ้งมาแบบนี้นะ แต่ที่ผมไปซื้อก็ 2,000 จริงๆครับ อันนี้ก็เจ้าของเขาก็บอกว่าถ้ามอเตอร์เสีย ก็คงไม่ซ่อมหรอกครับ ต้อง 2,000 บอกให้ซื้อใหม่ดีกว่าว่านะ ตอนนี้ก็คือเป็นแนวทางครับเพื่อนว่ามันซ่อมได้ ก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆให้เป็นแนวทางครับว่าสามารถซ่อมได้โดยที่ว่ามอเตอร์มันล็อกมันติดนะ มันติดแล้วก็ เอามือช่วยขยับหมุน มันก็หมุนได้แล้วครับ มันก็ใช้ได้แล้วนะ ตอนนี้ก็เช็ค ลองเปิดดูก็หมุนละปกติ แต่มันมีสาเหตุนะครับที่ต้องแก้ไขให้เขานะ อันนี้มาเจอตรงนี้ครับ เดี๋ยวมาดูอีกสาเหตุนะครับ ที่ว่าต้องแก้ไขนะ อีกสาเหตุถึงอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ นี่นะนี่ คือไอ้ตัวถังเนี่ย ถ้าเราจับแกว่งอย่างนี้นะเพื่อนๆมันจะมีเสียงน้ำที่ว่าค้างอยู่ในเนี่ยนะ ไอ้ทาน้ำอยู่ในเนี่ย มันจะทำให้แกว่งครับเนี่ย มันจะทำให้แกว่ง เราใส่ผ้าปุ๊บมันจะพาให้ถังแกว่งก่อนแล้วมันก็จะกระแทกตั้ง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 แบบนี้นะ ก็จะมีวิธีแก้ไขโดยการเจาะตรงนี้ครับนี่เจาะใต้นี่นะใต้ขอบสัก 3-4 รูก็ได้ เพื่อที่ให้น้ำมันสลัดออกนะ เอานี่อะไรนะมีตุ่มอยู่นี่ ตุ่มแกะเอาน้ำออกก็เปล่าไม่รู้นะอ้าว ผมก็ไม่ได้ดูนะคำเจออยู่ เป็นตุ่มหรือเป็นน็อตนะเดี๋ยวก่อน น่าจะเป็นน็อตมันโอ้เขาขันอุดรูไว้เหรอ นี่ ไอ้รูมันก็มีอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวถอดน็อตดูก่อนครับ มันเป็นอะไรได้เจาะรู อันนี้เรามาเจาะนี่เอาน้ำออกครับก็สว่านธรรมดาแหละครับ มันจะสว่านแบบได้เจาะลงไปครับ สัก 3-4 รูก็ได้แล้วนะเจาะใต้นี่แหละ ให้เอาจะได้เอาน้ำออกครับ นั่นแหละ เจาะใต้นะครับให้มันมีรูออกก็จะได้สลัดน้ำได้นะ น่ะซึมออกมาแล้วครับน้ำนี่ เจาะแป๊บเดียวเนี่ยซึมมาละ1 รู สัก 3-4 รูได้ครับ น้ำเริ่มซึมมามือเปียกแล้วครับนี่ เนี่ยมือเปียกแล้วน้ำที่มันขังอยู่ในนี้นะ นี่แหละคือสาเหตุของการ นี่แหละคือสาเหตุของ อ้าว ทางไหนวะอ้าวไปกลับข้างหรือว่าเราไม่เข้า นั่น นี่ก็อีกหน้าน้ำย้อยแล้วครับนี่น้ำซึมลงมาแล้วเปียกมือเลยเนี่ย มือเปียกเลยน้ำย้อยเนี่ย นี่ครับมือเปียกเลยนะนี่ น้ำออกมาจากตรงนี้แหละครับมันพายแกว่งเนี่ย น้ำเนี่ยย้อยเลยเนี่ย นี่ ออกมาจากตรงนี้แหละครับเนี่ย สัก 3-4 รู นี่ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับน้ำมาขังอยู่ในนี้เลยครับนี่เนี่ย เยอะไม่เยอะก็ดูครับนี่ มาขังลงมาขังในนี้เลยนะเนี่ยไหลลงมาเนี่ยมาขังในนี้เลยเนี่ย โอ้ น้ำออกกันหมดแล้วครับเพื่อนๆนี่ เอาละครับเพื่อน เนี่ยพอตอนที่ช่วงที่มันเหวี่ยงเนี่ยน้ำมันจะ ไหลออกนะ ถ้าว่าเป็นถังปั่นแห้งทั่วๆไปมันจะหมุนซ้ายครับเนี่ยหมุนมันอย่างนี้นะหมุนซ้ายอย่างนี้นี่ ถ้าเป็นของฮิตาชิมันจะหมุนขวาครับหมุนมาทางนี้เนี่ยเวียเนี่ยหมุนขวาหมุนตามเข็มนาฬิกาครับ มันจะสลับกันกับของฮิตาชิกับของทั่วไปนะ เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับนี่น้ำออกย้อยออกหมดแล้ว ก็ มันไม่มีอะไรครับเนี่ย นี่แหละครับเพื่อนสาเหตุของอาการที่ว่า ถังมัน สั่นเสียงดังกระแทกข้างๆดังตั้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 งก็คือสาเหตุนี้แหละครับ เครื่องซักผ้าถังปั่นแห้งไม่หมุน ของเราก็เลยซ่อมเสร็จแล้วครับ สาเหตุอาการเสียของมันคือว่ามอเตอร์มันล็อกครับมอเตอร์มันติดนะ ก็ได้ทำการหมุนมอเตอร์ หมุนมอเตอร์แล้วก็มันก็หมุนแล้วก็คล่องนะครับ เพราะเครื่องเราใช้ประจำ แล้วมอเตอร์ปั่นแห้งมันมาติดมาล็อกเนี่ยก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะครับ มันก็ไม่ได้แน่นมากครับแค่มือหมุนยังไหวนะแต่ว่าจะให้เครื่องสตาร์ทมันไม่ไหว พอเอาผ้าใส่แล้วมันหนักแรงเหวี่ยงไม่มีมันก็เลยสตาร์ทไม่ไหวมันก็เลยติดครับ นี่ก็หมุนได้ปกติแล้วครับแต่ถ้าว่าเขา เอาไปใส่แล้วสตาร์ทไม่ไหวอีกก็คงต้องเปลี่ยนซีแล้วครับนี่คือสาเหตุของมันคือซีเสื่อมซีน้ำ ซีค่ารถครับ ค่ามันลดลงไปน้ำยามันแห้งอะนะพูดง่ายๆน้ำยามันแห้ง ถ้าน้ำยามันแห้งครับ ถ้าซีน้ำยาแห้ง มันก็จะทำให้สตาร์ท แรงสตาร์ทไม่พอครับ ก็ต้องเปลี่ยนสีใหม่นะตอนนี้ต้องเอาไปส่งให้เขาไปให้เขาใช้ดูก่อนว่า ลองใส่ผ้าปั่นแล้วมันจะ แรงไหมนี่ทดสอบดูแล้วก็สตาร์ทตัวออกตัวแรงอยู่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ และอีกสาเหตุหนึ่งที่เขาบอกมาก็คือว่าตอนใส่ผ้าแล้ว มันจะเหวี่ยงครับเหวี่ยงแล้วก็จะโดนข้างๆเสียงดัง มันกระแทกครับ อันนี้ปัญหานี้เจอบ่อยครับเพื่อน หลายเครื่องแล้วที่แก้ปัญหาไปก็คือว่าน้ำมันขังอยู่ในไอ้ขอบข้างบนนะขอบถังปั่นแห้งข้างบนนะน้ำมันขังอยู่ตรงนั้น น้ำไม่ออกครับ แต่ถามว่าเข้าได้ยังไงผมก็ไม่รู้ว่าเข้าได้ยังไงเหมือนกัน แต่ถามว่าเข้าแล้วออกได้ไหมไม่ได้นั่น ก็ต้องเจาะออกครับเจาะสัก 3-4 รูก็ได้แล้วไม่ต้องเจาะเยอะเจาะแล้วพอตอนมันเหวี่ยงออกมันก็จะออกของมันเองครับตอนที่ว่าแรงเหวี่ยงมันนะน้ำก็จะไหลออกเอง อย่างที่ตอนเจาะให้ดูเมื่อกี้ครับพอเจาะแล้วอ่ะน้ำมันจะไหลลงมาเปียกมือ ย้อยลงมาเลยครับนี่แหละพอเราใส่ผ้าอะไร ถังมันเอียงไปหน่อยนึงเนี่ยน้ำมันจะไปรวมกันอยู่ข้างแล้วก็พาให้เหวี่ยง พอแรงเหวี่ยงยังไม่พอออกสตาร์ทตัวออกใหม่ๆเนี่ยน้ำมันจะยังกองมันจะพาเอียงข้างครับ ก็หนักผ้าด้วยมันจะพาเอียงข้างมันจะฟัด จะตีข้างๆครับโขกข้างๆอยู่ แต่พอแรงเหวี่ยงแรงหมุนพอ ความเร็ว ถังพอมันก็จะหยุด มันก็จะตรงครับ แล้วมันก็จะไปสั่นอีกทีก็ตอนที่ว่า จะหยุดไม่หยุดแล้วครับพอไฟตัดแล้วนั่นแหละเริ่มจะโขกอีกแล้วครับ นี่คือปัญหาครับหลายเครื่องละที่เจอมานะ ก็ได้แก้ปัญหาแล้วครับด้วยการเจาะ เอาน้ำออกก็หายแล้วครับใช้ได้แล้วปกติ นี่คือแนวทางการซ่อมครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยครับ